พระเจ้านะครับสำหรับเช้าวันใหม่ในวันนี้ที่เรามีโอกาสได้เข้ามาเฝ้าพระเจ้าด้วยกันนะครับนำจิตใจของเรามา ถวายแด่พระเจ้านะครับด้วยการอธิษฐานนะครับการสรรเสริญพระเจ้านมัสการพระเจ้าด้วยกัน และในเวลานี้เราจะมีโอกาสได้นะครับนำจิตใจของเรามานะครับต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าและขอการชำระที่มาจากพระเจ้าด้วยพระวจนะของพระองค์ ด้วยการที่เราจะมาใคร่ครวญพระคำของพระเจ้า ในทุกๆวันนะครับขอพระเจ้าชำระความคิดจิตใจของเราให้สะอาด และขอพระเจ้าช่วยที่เราทั้งหลายจะรู้จักพระองค์มากขึ้นทุกวันนะครับเช้าวันนี้เรามาใคร่ครวญพระคำของพระเจ้าด้วยกันในพระธรรมเอเสเคียลบทที่30นะครับเอเสเคียลบทที่30เป็นคำเผยพระวจนะที่นะครับพระเจ้าทรงโปรดประทานให้กับเอเสเคียลได้เผยพระวจนะ มายังนะครับอาณาจักรอียิปต์นะครับซึ่งเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่นะครับที่ เจริญรุ่งเรืองเป็นอาณาจักรที่เข้มแข็งเป็นอาณาจักรที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน นะครับมากกว่า 2,000 ปีนะครับเราเห็นนะครับความเจริญรุ่งเรืองของอียิปต์มาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับโดยนะเราเมื่อเราได้มีโอกาสได้คิดถึงอียิปต์นะครับเราก็คงจะคิดถึงนะครับพีระมิดนะครับที่ยิ่งใหญ่นะครับก็ผมเองก็ได้มีโอกาสได้นะไปที่อียิปต์นะครับแล้วก็ไปเห็นนะครับพีระมิดที่มันยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็ดูแล้วก็ยังนะเป็นคำถามนะครับอยู่ในใจของผมเองนะครับว่า เนี่ยเขาสร้างขึ้นมาได้อย่างไร นะครับคนสร้างนะต้องเต็มไปด้วยสติปัญญานะครับแล้วก็ต้องมีความสามารถต้องมีกำลังต้องมีความคิดต้องมีวิศวกรต้องมีเครื่องจักรต้องมีบุคคลมากมายนะครับที่นะมาสามารถที่จะสร้างอะไรที่มันยิ่งใหญ่ขนาดนี้ได้นะครับเราไม่เพียงแต่มีอยู่อันเดียวเท่านั้นแต่ว่ามีอยู่หลายอันด้วยเช่นเดียวกันนั่นก็เป็นสิ่งที่นะยังทึ่งในความยิ่งใหญ่นะครับในความสามารถในการที่จะสร้างพีระมิดขึ้นมานะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่นะครับอย่างอียิปต์นั้นพระเจ้าก็นะมีถ้อยคำของพระเจ้ามานะครับผ่านทางเอเสเคียลผู้รับใช้ของพระเจ้าว่าอียิปต์นั้นจะต้องถูกพิพากษาลงโทษนะครับในบทที่ 29 เราได้เห็นคำเผยพระวจนะนะของเอเสเคียลได้เผยพระวจนะว่าพระเจ้าจะพิพากษานะอียิปต์นะครับ และในวันนี้นะครับเป็นถ้อยคำของพระเจ้าในครั้งที่3แล้วก็ครั้งที่4นะครับที่พระเจ้าพูดเกี่ยวกับอียิปต์นะครับเราจะมาดูด้วยกันนะครับว่าพระเจ้าพูดอย่างไรนะครับพระวจนะของพระเจ้ามาอย่างข้าพเจ้าว่าบุตรมนุษย์เอ๋ยจงเผยพระวจนะเจ้าจงกล่าวว่าพระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้ว่า จงคร่ำครวญว่าอนิจจาหนอวันนั้น พระเจ้าบอกให้เอเสเคียลนะคร่ำครวญนะครับหมายถึงการนะร้องไห้โศกเศร้าเสียใจนะครับนะว่านะครับวันนั้นจะมาถึงนะครับวันนั้นก็หมายถึงวันแห่งการพิพากษาวันแห่งพระยาเวห์ใกล้เข้ามาแล้วนะครับวันแห่งการพิพากษาลงโทษนั้นจะมาถึงวันแห่งหายนะของประชาชาติทั้งหลายนะครับพระเจ้าจะทรงโปรดพิพากษา อียิปต์ที่เป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ อียิปต์ที่เป็นอาณาจักรที่นะมีประวัติศาสตร์ยาวนานนะครับแล้วก็ผู้คนในเวลานั้นนะครับในสมัยของเอเสเคียลก็คงจะไม่มีใครคิดไม่มีใครนึกว่าอาณาจักรอย่างอียิปต์นั้นจะล่มสลายลงได้อย่างไร นะครับเมื่อเอเสเคียลนะกล่าวถ้อยคำนี้ออกมานะครับหลายคนก็อาจจะนะครับคิดในใจหรือพูดออกมาบอกว่ามันคงจะเป็นไปไม่ได้ แต่สำหรับพระเจ้าแล้วไม่มีสิ่งใดเป็นไปไม่ได้พระเจ้าบอกว่าวันนั้นจะมาถึง วันแห่งพระยาเวห์ใกล้เข้ามาแล้ว พี่น้องที่รักเราขอบคุณพระเจ้าเราปัจจุบันนี้เราอยู่ในโลกที่นะมีเทคโนโลยีมีความเจริญรุ่งเรืองอะไรต่างๆมากมายด้วยเช่นเดียวกัน นะครับเราก็อาจจะคิดว่าโลกนี้คงจะอยู่อีกนานนะครับโลกนี้คงจะนะ อยู่นะครับถาวรตลอดไปหลายคนก็คิดนะครับแล้วก็ลุ่มหลงแล้วก็คิดอยู่อย่างนั้น แต่เมื่อเราสังเกตจากพระวจนะของพระเจ้าพระเจ้าก็พูดกับเราผ่านพระคำของพระเจ้าด้วยเช่นเดียวกันนะครับบอกว่าวันแห่งพระยาเวห์นั้นใกล้เข้ามาแล้ว พี่น้องในเช้าวันนี้ขอพระเจ้าเตือนใจของเราเห็นไหมครับพี่น้องที่เราจะรับถ้อยคำของพระเจ้านะครับที่เราจะรู้ว่าวันแห่งพระยาเวห์นั้นใกล้มาถึงแล้ววันแห่งการพิพากษาลงโทษนั้นจะมาถึงแล้ว ครับ ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตานะครับขอพระเจ้า พูดกับเราในวันนี้ด้วยเช่นเดียวกันอย่าให้เราหลงระเริงอยู่กับกระแสของโลกอำนาจของโลกนี้และคิดว่านะโลกนี้จะยังอยู่ตลอดไปแต่ให้เรานะได้ยินเสียงของพระเจ้าที่พระเจ้าเตือนเราบอกว่าวันแห่งพระยาเวห์นั้นใกล้เข้ามาแล้วและนะขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะรู้ว่าสิ่งต่างๆที่ดูเหมือนนะเจริญรุ่งเรืองในเวลานี้มันจะถูกทำลายนะมันจะนะถูก ทำลายให้สูญหายไป นะครับเช่นเดียวกันกับสิ่งที่พระเจ้าได้พูดไว้ก่อนล่วงหน้าว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับอียิปต์พระเจ้าบอกว่านะดาบเล่มหนึ่งจะมาเหนืออียิปต์นะความทุกข์ระทมจะมาอยู่เหนือคูช คนถูกฆ่าล้มลงในอียิปต์ คนเขาขนทรัพย์สมบัติของอียิปต์ไป รากฐานของอียิปต์ก็ถูกทลายลง พี่น้องนะครับพระเจ้าพูดไว้ก่อนล่วงหน้าว่าอียิปต์ จะเป็นอย่างไรอียิปต์จะพังทลายผู้คนจะขนทรัพย์สมบัติของอียิปต์ไป นะครับในเวลานั้นก็อาจจะไม่มีใครเชื่อถ้อยคำของเอเสเคียล แต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปนะครับน่าจะประมาณ16ปีนะครับถึง18ปีเวลาผ่านไปนะครับสิ่งที่เอเสเคียลได้พูดไว้มันก็เกิดขึ้น ตามนั้น พระเจ้าบอกว่าคูชและพูตทั้งลูตและอาระเบียทั้งหมดรวมทั้งลิเบียและชาวแผ่นดินนั้นที่อยู่ในสนธิสัญญาจะล้มลงพร้อมกับพวกเขาด้วยดาบ นั่นหมายความว่าพันธมิตรของอียิปต์นะครับทั้งอาณาจักรทั้งหลายในอาระเบียหรือว่าลิเบียนะครับหรือว่าอาจจะเป็น พวกนะครับเอธิโอเปียนะครับก็บรรดาพันธมิตรของอียิปต์ทั้งหมดพระเจ้าบอกว่านะก็จะล้มลงด้วยดาบ นี่เป็นสิ่งที่ดูเหมือนว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ แต่พระเจ้าก็ได้สำแดงไว้ก่อนล่วงหน้าว่าอะไรจะเกิดขึ้นสิ่งที่เขาภาคภูมิใจพวกที่สนับสนุนอียิปต์จะล้มลงนะตั้งแต่มิกโดนถึงซินาอีเขาจะล้มลงในวันนั้นด้วยดาบ นะครับพระเจ้าบอกว่าในอียิปต์จะล่มสลายตั้งแต่เหนือจรดใต้เขาจะอยู่กลายเป็นคนล้างเปล่านะครับแล้วเขาจะรู้ว่าเราคือยาเวห์ นี่เป็นการที่พระเจ้าบอกไว้ก่อนล่วงหน้าว่าพระองค์เป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่พระองค์ทรงรู้อดีตพระองค์ทรงรู้ปัจจุบันและพระองค์ทรงรู้จักอนาคตและรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น และพระเจ้าเป็นผู้ที่ให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นตามถ้อยคำของพระองค์และมันจะเกิดขึ้นและมันจะเป็นจริงดังนั้น พี่น้องที่รักนะขอพระเจ้าช่วยเราในเช้าวันนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับที่เราจะรู้ว่าพระยาเวห์พระองค์เป็นพระเจ้าผู้ทรงครอบครองอยู่เหนือทุกสิ่ง อันนี้นะครับพี่น้องนะครับอาณาจักรของโลกนี้มันอยู่เพียงชั่วคราวและทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ในการควบคุมของพระเจ้า พระเจ้าทรงครอบครองอยู่ในปัจจุบันนี้พระเจ้าทรงครอบครองอยู่เหนืออาณาจักรอียิปต์และพระเจ้าทรงครอบครองอยู่เหนืออาณาจักรบาบิโลนพระเจ้าให้อียิปต์เข้มแข็งเจริญรุ่งเรืองมาช่วงระยะเวลาหนึ่งและพระเจ้าก็ให้อียิปต์นั้นล่มสลายไปพระเจ้าทรงยกบาบิโลนขึ้นและพระเจ้าก็ทำให้บาบิโลนนั้นล่มสลายไปทุกสิ่งทุกอย่างนั้นอยู่ในการควบคุมของพระเจ้า เช่นเดียวกันพี่น้องในปัจจุบันนี้เช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะอำนาจใดก็ตามนะครับพระเจ้าทรงครอบครองอยู่อาเมนไหมครับพี่น้องนะครับและนะขอพระเจ้าช่วยที่เราจะรู้ว่านะพระเจ้าเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่และทรงอยู่เหนือสิ่งเหล่านี้พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะให้ไฟเผาอียิปต์ และพระเจ้าก็บอกเช่นเดียวกันนะครับในการเสด็จกลับมาครั้งที่สองโลกนี้นะครับก็ถูกจัดเตรียมไว้เพื่อการพิพากษาด้วยไฟ นะครับพระเจ้าจะทรงจัดการโลกนี้ด้วยไฟด้วยเหมือนกันพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะให้คนที่คนคูชที่มั่นใจนั้นคล้ามกลัวและความระทมทุกข์ระทมจะมาถึงเขาเหล่านั้น คนที่ดูเหมือนเข้มแข็งคนที่ดูเหมือนมีความมั่นใจในวันนั้นจะตัวสั่นจะเต็มไปด้วยความคล้ามกลัวนะครับเพราะนะหายนะที่เกิดขึ้นเพราะพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์พระองค์ทรงยิ่งใหญ่นะอยู่เหนืออียิปต์พระเจ้าจะทำให้ไพร่พลของอียิปต์สิ้นสุดลงด้วยมือของเนบูคัดเนสซาร์ พี่น้องพระเจ้าบอกไว้ก่อนล่วงหน้าว่าอะไรจะเกิดขึ้นและมันก็เป็นจริงอย่างนั้น พี่น้องขอให้เราได้เรียนรู้จากพระคำของพระเจ้าด้วยเช่นเดียวกันนะครับในเช้าวันนี้เราเห็นว่าพระเจ้าบอกว่าบาบิลอาณาจักรอียิปต์นั้นจะล่มสลายนะครับดาบก็จะมาพระเจ้าจะทำให้แม่น้ำไนล์แห้งไปโดยมือของคนต่างด้าวพระยาเวห์ลั่นวาจาไว้แล้วพระเจ้าจะทำลายรูปเคารพต่างๆพระเจ้าจะทำให้ประติมากรในเมืองเมมฟิสสิ้นสุดลงนะครับความเจริญรุ่งเรืองของเขานะครับรูปเคารพของเขาความบาปของเขาพระเจ้าจะจัดการวันหนึ่งพระเจ้าจะนะครับจัดการกับความบาป ที่อยู่ในอียิปต์ พี่น้องนะครับนี่เป็นถ้อยคำที่พระเจ้าพูดกับนะครับเอเสเคียลให้กับชาวอิสราเอลนะครับที่อยู่ในบาบิโลนได้ยินได้ฟังได้รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น พี่น้องที่รักเราก็เช่นเดียวกันเราได้ยินพระวจนะของพระเจ้ารู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับโลกใบนี้ของเราอาเมนไหมครับพี่น้องนะครับพระเจ้าบอกพระเจ้าจะจัดการนะครับเมืองต่างๆไม่ว่าจะเป็นเมืองปัตโรสนะครับตั้งแต่ข้อ14เป็นต้นไปถึงข้อที่18นะพูดถึงเมืองโซอันเมืองเทเบสเมืองเปลูเซียมนะครับ เมืองเมมฟิสเมืองโอนเมืองฟีเบเซตเมืองทาปานเฮสนะครับเมืองต่างๆเหล่านี้พระเจ้าก็ระบุไว้นะครับว่าเมืองต่างๆที่อยู่ในอียิปต์นะไม่ว่าจะเป็นที่ใดก็ตามพระเจ้าจะจัดการนะครับพระเจ้าจะทำลายพระเจ้าจะให้ไฟนั้นมานะครับเมืองจะแตกนะครับ ชายฉกรรจ์จะล้มลงนะเมืองนั้นจะเต็มไปด้วยความมืดทึบในวันแห่งการพิพากษาลงโทษนะครับจะมีเมฆมาคลุมเมืองนั้นไว้คนเมืองนั้นจะตกเป็นเชลยเมื่อเราทำการพิพากษาอียิปต์พวกเขาจะรู้ว่าเราคือยาเวห์ พี่น้องที่รักนะครับขอพระเจ้าช่วยในเช้าวันนี้ที่เราจะรู้ว่านะครับวันแห่งการพิพากษาอียิปต์นั้นจะมาถึงเป็นแน่ และเช่นเดียวกันขอให้เรารู้ว่าวันที่พระเจ้าจะทรงพิพากษาโลกนี้จะมาถึงเป็นแน่โลกนี้จะไม่ได้อยู่ถาวรนิรันดร์อาเมนไหมครับพี่น้องแต่วันหนึ่งพระเยซูคริสต์เจ้าจะเสด็จมาและพระองค์จะต่อสู้และจัดการนะครับกับอาณาจักรของโลกนี้ ในพระวจนะของพระเจ้านะครับในพระธรรมวิวรณ์นะครับก็ได้พูดถึงเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับในพระธรรมวิวรณ์บทที่17เป็นเรื่องของการพิพากษานะครับนะหญิงแพทย์สยานะครับที่มีอำนาจครอบครองอยู่ในโลกนี้นะครับพระเจ้าบอกว่านะครับพวกเขาจะต่อสู้กับพระเมสสโปดก พระเมสสโปดกนั้นก็คือพระเยซูคริสต์เจ้าและพระเมสสโปดกจะทรงชนะเขา เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นเจ้านายเหนือเจ้านายทั้งหลาย และทรงเป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์ทั้งหลาย และพวกที่อยู่กับพระองค์นั้นก็เป็นพวกที่ได้รับการทรงเรียกและได้รับการทรงเลือก และเป็นพวกที่ซื่อสัตย์ พี่น้องเรารู้ว่าในวันหนึ่งในวันสุดท้ายพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ผู้เป็นเจ้านายเหนือเจ้านายเป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์ อาเมนไหมครับพี่น้องนะครับแม้ว่านะครับฟาโรห์จะเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ของโลกนี้แต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงเป็นราชาเหนือราชาพระองค์ทรงครอบครองอยู่และพระองค์จะทรงนะมาแล้วก็ต่อสู้แล้วก็จะทรงชนะเขานะทั้งหลายและพระองค์ทรงเรียกให้เราทั้งหลายอยู่กับพระองค์ อาเมนไหมครับพี่น้องนะครับเรารู้ว่าวันแห่งการพิพากษานั้นจะมาถึงโลกนี้จะถูกพิพากษาเป็นแน่วิวรณ์บทที่18นั้นก็พูดถึงนครบาบิโลนนะครับที่ล่มสลายนะครับบอกว่า หลังจากนั้นข้าพเจ้าเห็นทูตสวรรค์อีกองค์หนึ่งลงมาจากสวรรค์ท่านมีสิทธิอำนาจยิ่งใหญ่และรัศมีของท่านทำให้แผ่นดินโลกสว่างท่านร้องประกาศด้วยเสียงกึกก้องว่าบาบิโลนมหานครพังทลายแล้วพังทลายแล้ว น้องที่รักนะบาบิโลนนะครับ มหานครของโลกนี้นะครับเป็นเหมือนกับอียิปต์ นะครับพระเจ้าบอกว่ามันจะพังทลายมันจะล่มสลายนะครับพระเจ้าเรียกให้เราออกมาจากนครนั้นบอกว่าจงออกมาจากนครนั้นเถิดชนชาติของเราเอ๋ยเพราะเจ้าจะไม่มีส่วนกับบาปของนครนั้นเพื่อเจ้าทั้งหลายจะไม่ต้องรับภัยพิบัติของนครนั้น ที่รักการพิพากษาจะมาถึงพระเจ้าทรงเรียกให้เราออกมาจากอียิปต์พระเจ้าเรียกให้เราออกมาจากบาบิโลนนะครับอาณาจักรของโลกนี้อาเมนไหมครับพี่น้องนะครับเพื่อเราจะไม่ถูกพิพากษาลงโทษขอพระเจ้าเมตตาเราเองนะครับจะรู้ว่าวันแห่งการพิพากษาจะมาถึงเป็นแน่นะครับโลกนี้ก็จะถูกพิพากษานะครับพระเจ้าก็บอกนะครับวิบัติแล้ววิบัติแล้วนครที่ยิ่งใหญ่นครบาบิโลนที่แข็งแกร่งเพราะการพิพากษามาถึงเจ้าแล้วภายในชั่วโมงเดียวเท่านั้น พี่น้องขอพระเจ้าพูดกับเราในวันนี้ที่เราจะรู้ความจริงอย่างหนึ่งว่า อียิปต์นั้นจะอยู่เพียงชั่วคราวโลกนี้จะอยู่เพียงชั่วคราวเท่านั้นแต่วันแห่งการพิพากษาจะมาถึงเป็นแน่นะครับและพระคำของพระเจ้านะครับในข้อที่20เป็นต้นไปก็พูดถึงนะครับคำเผยพระวจนะนะครับซึ่งเป็นครั้งที่4นะครับที่พระเจ้านะให้เอเสเคียลเผยพระวจนะเกี่ยวกับอียิปต์นะบอกว่าเมื่อวันที่7เดือนที่1นะในปีที่11นะครับปีที่11นั้นเป็นปีเดียวกันกับนะครับปีที่กรุงเยรูซาเล็มนั้นนะ ถูกทำลายนะครับแต่ว่านะเป็นเดือนที่1นะครับแต่ว่ากรุงเยรูซาเล็มนั้นถูกทำลายหลังจากนี้ไปอีก4เดือนนะครับกรุงเยรูซาเล็มก็แตกนั่นหมายความว่าพระเจ้าก็บอกนะครับก่อนที่กรุงเยรูซาเล็มจะแตก ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับอียิปต์นะครับทำไมพระเจ้าจึงนะครับบอกเขาเพราะว่าในเวลานั้นกษัตริย์เซเดคียาซึ่งเป็นกษัตริย์ของอิสราเอลนะครับกษัตริย์ที่อยู่ในเยรูซาเล็มในเวลานั้นนะครับก็ส่งทูตนะครับไปขอความช่วยเหลือนะครับ ไปยังอียิปต์นะครับไปขอฟาโรห์ให้ฟาโรห์ส่งทหารมาช่วยส่งกองทัพมาช่วยนะครับเราจะเห็นได้ในพระธรรมเยเรมีย์บทที่37นะครับข้อที่5นะครับก็พูดถึงนะกองทัพของฟาโรห์ก็เดินทางมานะครับ ที่เยรูซาเล็มนะครับพระคำของพระเจ้าก็ได้พูดถึงไว้ดังนั้นนะครับเราจะดูสักเล็กน้อยนะครับเยเรมีย์บทที่37นะครับข้อที่5บอกว่ากองทัพของฟาโรห์ได้ออกมาจากอียิปต์เมื่อคนเคลเดียผู้ซึ่งกำลังล้อมกรุงเยรูซาเล็มอยู่ ได้ทราบข่าวนั้นเขาทั้งหลายก็ถอยทัพไปจากกรุงเยรูซาเล็มนะครับเจ้าบอกว่าขณะที่นะเยรูซาเล็มถูกล้อมอยู่นะฟาโรห์ส่งกองทัพมานะครับคนเคลเดียนะครับก็เลยนะถอยทัพไปนะครับชั่วระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นนะครับและในเวลานั้น พระเจ้าก็พูดนะครับกับเอเสเคียลและบอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับอียิปต์นะครับพระวจนะของพระเจ้านะครับบอกว่าบุตรมนุษย์เอ๋ยเราได้หักแขนของฟาโรห์กษัตริย์แห่งอียิปต์และนี่แน่แขนนั้นไม่ได้ถูกพันไว้เพื่อการรักษาหรือหุ้มไว้ในผ้าพันแผลเพื่อให้แข็งแรงพอจะเหวี่ยงดาบได้อีก พระเจ้าบอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะหักแขนฟาโรห์ นะครับนั่นหมายความว่านะแขนนั้นนะครับก็เป็นเหมือนมือที่นะครับเต็มไปด้วยอำนาจนะครับเราสามารถที่จะยกดาบขึ้นนะครับจะเหวี่ยงดาบสามารถที่จะไปต่อสู้นะครับกับศัตรูนะครับกองทัพของฟาโรห์ที่เข้มแข็งนั้นนะครับถ้าสามารถยกแขนยกดาบได้นะก็สามารถที่จะต่อสู้กับศัตรูได้แต่พระเจ้าบอกว่านะครับพระเจ้าจะหักแขนของฟาโรห์ พี่น้องที่รักนะครับและนะแขนนั้นนะจะไม่แข็งแรงที่จะสามารถที่จะเหวี่ยงดาบได้อีกนั่นหมายความว่านะครับเขาจะไม่สามารถที่จะต่อสู้ได้ นั่นหมายความว่านะครับนะเขาจะพ่ายแพ้นะครับและในที่สุดในเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นจริงนะครับในที่สุดนะกองทัพของนะเนบูคัดเนสซาร์ก็มาที่เยรูซาเล็มอีกนะครับแล้วก็นะครับสามารถที่จะทำลายนะกรุงเยรูซาเล็มกรุงเยรูซาเล็มก็แตกนะครับหลังจากที่ถ้อยคำของเยเรมีย์ได้พูดนี้นะครับ4 เดือนพระเจ้าบอกว่าดูสิเราเป็นปฏิปักษ์กับฟาโรห์ กษัตริย์แห่งอียิปต์เราจะหักแขนของเขาทั้งแขนที่ยังแข็งแรงและแขนที่หักแล้วนั้น นะครับพระเจ้าจะจัดการอีกนะครับแขนที่หักแล้วนะครับอาจจะเป็นแขนที่ได้มาปกป้องเยรูซาเล็มนะครับพระเจ้าก็จัดการไปแล้วยังมีอีกแขนหนึ่งนะครับพระเจ้าก็บอกว่าพระเจ้าจะทำให้ดาบหลุดจากมือของเขานะครับเราจะทำให้คนอียิปต์กระจัดกระจายไปอยู่ท่ามกลางประชาชาติและกระจายพวกเขาไปตามประเทศต่างๆนะครับนั่นหมายความว่านะครับ อียิปต์ก็ไม่สามารถที่จะต่อสู้กับศัตรูได้ ศัตรูนั้นก็คือนะครับนะอาณาจักรบาบิโลนกองทัพของเนบูคัดเนสซาร์ก็จะมาต่อสู้นะครับพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะเสริมกำลังแขนของกษัตริย์แห่งบาบิโลนเอาดาบของเราใส่มือเขาแต่เราจะหักแขนของฟาโรห์นะครับเกิดอะไรขึ้นครับถ้าฟาโรห์แขนหักนะก็ไม่สามารถที่จะต่อสู้กับเนบูคัดเนสซาร์ได้ นะครับพระเจ้าบอกฟาโรห์จะคร่ำครวญต่อหน้าเขาอย่างการคร่ำครวญของคนที่บาดเจ็บอย่างฉกรรจ์นะครับฟาโรห์จะคร่ำครวญนะครับเราจะเสริมกำลังแขนของกษัตริย์แห่งบาบิโลนแต่แขนของฟาโรห์จะตกนะครับนั่นหมายความว่าพระเจ้านะจะให้นะบาบิโลนนะมีชัยชนะอยู่เหนือฟาโรห์นะครับแล้วเขาทั้งหลายจะรู้ว่าเราคือยาเวห์ น้องที่รักนะครับพระเจ้าก็อยากจะให้รู้ว่านี่คือพระเจ้าอย่าต่อสู้กับพระเจ้านะครับเมื่อพระเจ้ายกเนบูคัดเนสซาร์ขึ้นนะครับแต่ว่าเซเดคียาไม่ฟังไม่ยอมจำนนต่อเนบูคัดเนสซาร์นะครับไปหวังพึ่งอียิปต์นะครับอียิปต์ก็ไม่สามารถที่จะต่อสู้แล้วก็ไม่สามารถที่จะช่วยนะครับ เซเดคียาได้ พี่น้องที่รักชีวิตของเราก็เช่นเดียวกัน นะครับอย่าต่อสู้พระเจ้า อะไรไหมครับพี่น้องอย่าให้เราดื้อดึงต่อพระเจ้าให้เรายอมจำนนต่อพระเจ้าอย่าหวังว่านะครับอียิปต์หรือโลกนี้จะสามารถช่วยเราได้พี่น้องในอียิปต์ก็อาจจะช่วยนะครับได้เพียงชั่วคราวเท่านั้นแต่ว่าในที่สุดอียิปต์นั้นก็ไม่สามารถที่จะมาช่วยอะไรเราได้เช่นเดียวกัน โลกนี้อาจจะช่วยเราได้เพียงชั่วคราวระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นนะซาตานก็หยิบยื่นบางสิ่งบางอย่างที่เหมือนกับมาหลอกล่อเราและให้เราก็หลงไปจากพระเจ้าไปไว้วางใจมันแต่ในที่สุดนะครับเราก็จะถูกทอดทิ้งมารซาตานก็จะทำลายชีวิตของเราขอพระเจ้าช่วยที่ความไว้วางใจของเราจะไม่ได้อยู่ในอียิปต์แต่เราจะไว้วางใจในพระเจ้าอาเมนไหมครับพี่น้องพระเจ้าจะเป็นผู้ที่เสริมกำลังเรี่ยวแรงให้กับเราแม้ว่าจะดูเหมือนมีกำลังน้อยแต่เมื่อเราไว้วางใจในพระเจ้าเรารู้ว่าพระเจ้าจะเป็นพระเจ้าผู้ทรงประทานชัยชนะให้กับเรานะครับและพระคำของพระเจ้าก็บอกว่าพระเจ้าจะกระจายคนอียิปต์ไปท่ามกลางประชาชาติและกระจายพวกเขาไปยังประเทศต่างๆแล้วเขาจะรู้ว่าเราคือยาเวห์ พี่น้องที่รักนะครับวันสุดท้ายนะครับทุกคนจะยอมรับว่าพระเยซูคริสต์พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า พระองค์ทรงเป็นพระเมษโปดกของพระเจ้านะพระองค์มาในโลกนี้เพื่อที่จะช่วยมนุษย์เราทั้งหลายทุกคนพระองค์ยอมเชื่อฟังแม้กระทั่งความมรณาที่ไม้กางเขน ในพระธรรมฟิลิปปีบทที่2นะครับข้อที่9นะครับถึงข้อที่11บอกว่าเพราะฉะนั้นนะครับเมื่อพระเยซูเชื่อฟังพระเยซูนะครับมาในโลกนี้แล้วก็ต่อสู้แล้วก็เอาชนะนะครับซาตานโดยการที่ยอมถูกตรึงบนไม้กางเขนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงทรงยกพระองค์ขึ้นสูงสุดและประทานพระนามเหนือนามทั้งหมดแก่พระองค์เพื่อที่ว่าเพราะพระนามของพระเยซูนั้นทุกชีวิตในสวรรค์บนแผ่นดินโลกและใต้พื้นแผ่นดินโลกจะคุกเข่าลงกราบพระองค์ และเพื่อที่ว่าทุกลิ้นจะยอมรับว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นองค์ผู้เป็นเจ้าเป็นการถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าพระบิดา พี่น้องที่รักขอพระเจ้าช่วยให้เรารู้ว่าวันหนึ่งพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์จะเสด็จกลับมาอาเมนไหมครับพี่น้องนะครับและพระองค์จะเป็นพระเจ้า และทุกคนนะครับทุกลิ้นจะยอมรับและทุกหัวเข่าจะยอมรับและก้มกราบลงว่าพระเยซูคริสต์พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า พี่น้องที่รักนะครับนี่เป็นสิ่งที่นะครับพระคำของพระเจ้าก็บอกกับเราว่าอะไรจะเกิดขึ้นล่วงหน้าและสิ่งที่พระเจ้าบอกเกี่ยวกับอียิปต์นั้นก็ได้เกิดขึ้นแล้วและสำเร็จแล้วและในเวลานี้พระเจ้าก็พูดกับเราบอกกับเราว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้และมันก็จะเป็นไปตามพระวจนะของพระเจ้าขอพระเจ้าช่วยให้เราเตรียมชีวิตของเราให้พร้อมในวันที่พระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมาอาเมนไหมครับพี่น้องอยากจะหนุนใจพี่น้องในสุดท้ายนี้ในผ่านทางพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรม2เปโตรนะครับบทที่3นะครับในข้อที่3เป็นต้นไปบอกว่า ก่อนอื่นพึงรู้ข้อนี้คือ ในวาระสุดท้ายพวกที่ชอบเยาะเย้ยจะมาเยาะเย้ยและทำตามตัณหาของตนเอง และจะถามว่าพระสัญญาว่าพระองค์จะเสด็จมานั้นอยู่ที่ไหน เพราะว่าตั้งแต่บรรพบุรุษล่วงหลับไปแล้ว ทุกสิ่งก็เป็นอยู่เหมือนเดิมตั้งแต่ทรงสร้างโลก นะครับหลายคนก็จะบอกว่าโอ้ไหนบอกว่าพระเยซูจะมาไงนะครับไม่เห็นมาเลยเนี่ยผ่านไปตั้งเป็นพันๆปีแล้วโลกก็เป็นอยู่อย่างเนี้ยไม่เห็น เป็นไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับเพราะว่าพวกเขาจงใจลืมข้อนี้เสียคือโดยพระวจนะของพระเจ้าฟ้าได้อุบัติขึ้นตั้งแต่โบราณกาลและแผ่นดินได้ออกมาจากน้ำและด้วยน้ำเขาลืมว่าโลกนี้ที่เกิดขึ้นนั้นเกิดขึ้นโดยถ้อยคำของพระเจ้าด้วยพระวจนะของพระเจ้าพระเจ้าพูดมันก็เกิดขึ้น และด้วยพระวจนะนั่นเองนะครับฟ้าและแผ่นดินในปัจจุบันก็เก็บรักษาไว้สำหรับไฟ ถูกเก็บไว้จนกว่าจะถึงวันพิพากษาและวันหายนะ แต่ท่านที่รักทั้งหลายอย่ามองข้ามความเป็นจริง นี้คือวันเดียวของพระเจ้าเป็นเหมือนกับพันปีและพันปีก็เหมือนกับวันเดียว องค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ได้ทรงเฉื่อยช้าในเรื่องพระสัญญาของพระองค์ตามที่บางคนคิดนั้นแต่ทรงอดทนกับพวกท่าน พระองค์ไม่ทรงประสงค์ให้ใครพินาศเลยแต่ประสงค์ให้ทุกคนกลับใจใหม่ แต่วันขององค์พระผู้เป็นเจ้านั้นจะมาถึงเหมือนอย่างขโมย ในวันนั้นฟ้าจะหายลับไปด้วยเสียงดังกึกก้อง โลกธาตุจะสลายไปด้วยไฟและแผ่นดินกับสิ่งสารพัดที่มีอยู่บนนั้นจะถูกเผาจนหมดสิ้น เมื่อเห็นว่าทุกสิ่งจะต้องสลายไปเช่นนี้พวกท่านควรจะเป็นคนแบบไหนในการดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์และยำเกรงพระเจ้าจงเฝ้ารอและเร่งวันของพระเจ้าให้มาถึง ซึ่งวันนั้นท้องฟ้าจะถูกเผาจนสลายไปแต่โลกธาตุก็จะสลายไปด้วยไฟ แต่ว่าตามพระสัญญาของพระองค์เราจึงคอยท้องฟ้าใหม่และแผ่นดินโลกใหม่ที่ความชอบธรรมจะดำรงอยู่ เพราะฉะนั้นท่านที่รักทั้งหลายเมื่อท่านกำลังคอยและเร่งสิ่งเหล่านี้อยู่ ก็จงให้พระองค์ทรงพบพวกท่านมีใจสงบปราศจากมลทินและข้อตำหนิ และจงถือว่าความอดทนขององค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นโอกาสให้คนรอด ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับที่เราจะรู้ว่าพระเจ้าทรงอดทนนะครับแต่อย่างไรก็ตามวันในการพิพากษานั้นจะมาถึงเป็นแน่ ขอพระเจ้าช่วยที่เราจะกลับใจและช่วยให้ผู้คนได้กลับใจใหม่ก่อนถึงวันที่พระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมาเพราะวันแห่งการพิพากษานั้นจะมาถึงเป็นแน่และในที่สุดนะครับอียิปต์นั้นก็ถูกพิพากษาลงโทษโลกนี้ก็จะถึงวันเวลาแห่งการพิพากษาลงโทษด้วยเช่นเดียวกันขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องในการใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าและขอพระเจ้าพูดกับพี่น้องเป็นการส่วนตัวในการใคร่ครวญในการที่จะใช้เวลากับพระเจ้าส่วนตัวต่อไปขอพระเจ้าอวยพรครับ